สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการทำนายดวงนะคะ คลิปในวันนี้คลิปนี้ก็คือคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน เรามาดูในคลิปนี้นะคะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายนว่าอย่างไร มาดูใบแรกค่ะ ใบแรกคุณได้ใบ Justice ไม่ตัวคุณเองนะคะ หรือไม่ก็ผู้อื่นเนี่ยกำลังจะตัดสินอะไรบางอย่าง คุณอาจจะเป็นผู้ตัดสินผู้อื่น หรือผู้อื่นอาจจะเป็นผู้ตัดสินคุณ หรือไม่ก็ภายในเดือนนี้ คุณจะต้องถูกชำระตัดสินในเรื่องของความยุติธรรม ในเรื่องของกฎเกณฑ์หรืออะไรบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ย คุณอยู่กับกฎ ไม่กฎหมายกฎธรรมเนียมประเพณีอะไรบางอย่าง ก็ต้องเกิดขึ้นภายในเดือนนี้กับคนวันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวมาดูใบที่เกี่ยวข้องนะคะ The Sun The Sun ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวหรือปัญหาอะไรที่ต้องตัดสินนะคะ แต่ก็ออกมาในทางที่ดี เนี่ยไพ่ The Sun ก็แสดงว่าคุณต้องชนะนะ หรือไม่ก็สำเร็จ หรือไม่ก็สิ่งที่ทำที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างสำหรับคนวันพฤหัสบดี ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามนะคะ เนี่ยสำเร็จแล้วก็ดี แต่ต้องดูไพ่ประกอบใบถัดไปด้วยค่ะ มาดูกันนะคะว่าอะไร อย่างไรไพ่ใบนี้แสดงถึงว่าคุณจะต้องทำหน้าที่ เป็นผู้ที่เอ่อเหมือนกับคล้ายกับว่าคุณจะต้องเป็นคนที่พยายาม คืออะไรก็ตามที่คุณกำลังเอ่อต้องตัดสินหรือกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างภายในเดือนนี้นะคะสำหรับคนวันพฤหัสบดีที่เอ่อเกี่ยวข้องกับกฎกฎนะ ไม่กฎธรรมเนียมประเพณีกฎหมายหรืออะไรก็ช่าง คุณจะต้องพยายามนะคะเนี่ยแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จแต่ดีไหมดี เพราะไพ่ The Sun เกิดขึ้นแล้วนะคะไพ่ The Sun เกิดขึ้นแล้วดีค่ะ ตัวนี้เขาเตือนคุณว่าอย่าท้อแท้ อย่าท้อแท้นะคะ คุณมีโชคแต่ห้ามท้อแท้ ถ้าคุณท้อแท้เนี่ยไพ่ใบนี้มันก็หมายถึงว่า เหมือนยังไงคุณอาจจะถูกทิ้งอ่ะ อืม ถ้าคุณหยุดเนี่ย หรือคุณท้อแท้คุณอาจจะถูกทิ้งอยู่กลางกลางลำน้ำหรือกลางคันหรือกลางงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณพยายามต่อไปค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะ ไม่ ไม่ว่าคุณจะตัดสินเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หรือทำอะไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สุขภาพร่างกายก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนเมษายน